สวัสดีค่ะ วิชาศิลปะวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการจัดองค์ประกอบศิลป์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  เด็กๆทราบไหมคะว่า องค์ประกอบศิลป์คืออะไร องค์ประกอบศิลป์ก็หมายถึงหลักการจัดผลงานทัศนศิลป์ด้วยการนำส่วนประกอบต่างๆของทัศนธาตุได้แก่ จุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรง แสงเงา ที่ว่าง และพื้นผิว มาจัดหรือประกอบเป็นผลงานศิลปะ เช่น งานจิตรกรรม งานปั้น งานภาพพิมพ์ เรียกว่าการจัดองค์ประกอบศิลป์ โดยมีหลักการจัดดังนี้ การจัดองค์ประกอบศิลป์ได้แก่ เอกภาพ ความสมดุล จุดเด่น ความกลมกลืน และความขัดแย้ง เอกภาพหมายถึงการจัดทัศนธาตุของศิลปะให้มีความประสานกลมกลืน มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันเป็นกลุ่มก้อน ไม่กระจัดกระจาย และแสดงให้เห็นถึงความพอดีของความงาม ความสมดุล ความสมดุล หมายถึงการนำทัศนธาตุทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีความประสานกลมกลืน ความพอเหมาะพอดีของส่วนต่างๆ ในรูปทรงหรืองานศิลปะชิ้นหนึ่ง ความสมดุลแบ่งออกเป็นสองประเภท ดังนี้ 1. ความสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน คือการจัดองค์ประกอบต่างๆของศิลปะให้ทั้งสองข้างของแกนสมมาตร มีขนาด สัดส่วน น้ำหนักเท่ากัน หรือมีรูปแบบเหมือนกัน 2. ความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากัน คือการจัดองค์ประกอบต่างๆของศิลปะให้ทั้งสองข้างของแกนสมมาตร มีขนาด สัดส่วน น้ำหนักไม่เท่ากัน หรือไม่เหมือนกัน แต่เมื่อดูจากแกนสมมาตรแล้ว ทั้งสองข้างจะเท่ากัน มีความสมดุลกันในความรู้สึก จุดเด่น จุดเด่นหมายถึงส่วนสำคัญที่ปรากฏชัด โดดเด่นที่สุดในผลงานศิลปะ จุดเด่นเกิดจากการเน้นที่ดี ตำแหน่งของจุดเด่นนิยมจัดวางไว้ในระยะหน้า หรือระยะกลาง แต่ไม่ควรวางไว้ตรงกลางพอดี เพราะจะทำให้ภาพเกิดความรู้สึกนิ่ง ไม่เกิดการเคลื่อนไหว จุดเด่นที่ดีควรมีเพียงจุดเดียว และมีพื้นที่ประมาณ 20-30% ของพื้นที่ทั้งหมด ความกลมกลืน ความกลมกลืนหมายถึงการนำทัศนธาตุทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีความสัมพันธ์กลมกลืนกัน สนับสนุนซึ่งกันและกัน เข้ากันได้ดี ไม่ขัดแย้งกัน เช่น ความกลมกลืนด้วยเส้น เป็นการใช้เส้นในลักษณะเดียวกัน หรือมีทิศทางเดียวกันมาจัดรวมกัน ทำให้เกิดความกลมกลืน หรือความกลมกลืนด้วยลักษณะผิว เป็นการจัดองค์ประกอบศิลป์โดยการนำลักษณะผิวหรือพื้นผิวที่เหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันมาจัดรวมกัน เพื่อให้เกิดความกลมกลืนนั่นเอง ความขัดแย้ง ความขัดแย้งหมายถึงการนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้เกิดความตัดกันหรือขัดแย้งกัน เพื่อลดความกลมกลืนลงบ้าง เพราะความกลมกลืนที่มากเกินไปอาจจะดูจืดชืด น่าเบื่อหน่าย ความขัดแย้งที่เหมาะจะช่วยให้งานดูมีชีวิตชีวามากขึ้น น่าสนใจ น่าตื่นเต้น ความขัดแย้งในงานศิลปะควรจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีสัดส่วนขัดแย้งกันบ้าง ประมาณ 10% ถึง 20% ก็จะช่วยให้งานนั้นเกิดคุณค่าความงามมากขึ้น ความขัดแย้งด้วยรูปร่างรูปทรง เป็นการนำรูปร่างรูปทรงที่มีลักษณะไม่เหมือนกัน หรือลักษณะไม่ใกล้เคียงกัน มาจัดรวมกัน เช่น การนำรูปร่างรูปทรงที่เป็นเหลี่ยม กับรูปร่างรูปทรงที่โค้งมน มาจัดองค์ประกอบศิลป์ร่วมกัน จะเกิดความขัดแย้งกัน แต่การขัดแย้งมากเกินไป จะดูไม่สวยงาม การแก้ไขให้ความขัดแย้งน้อยลง แก้ด้วยการทำให้รูปร่างรูปทรงนั้นมีลักษณะใกล้เคียงกัน ต่อมา ความขัดแย้งด้วยขนาดเป็นการใช้ขนาดของรูปร่าง รูปทรง ที่มีขนาดใหญ่และขนาดเล็กแตกต่างกัน มาจัดองค์ประกอบศิลป์ร่วมกัน จะทำให้เกิดความขัดแย้ง การแก้ไขจะต้องแก้ด้วยการเพิ่มขนาดให้ใกล้เคียงกัน และความขัดแย้งด้วยสี เป็นการนำสีตรงกันข้ามหรือสีตัดกันมาใช้ร่วมกัน ระหว่างสีเหลืองกับสีม่วง การแก้ไขจะต้องลดปริมาณสีใดสีหนึ่งลงให้เหลือประมาณ 20% ของพื้นที่ทั้งหมด หรือใช้สีขาว สีดำ ตัดคั่นระหว่างสีทั้งสอง และอาจใช้วิธีลดความเข้มของสีใดสีหนึ่งลงด้วยสีขาว สีดำ สีเทา สีตรงข้าม เป็นต้น